ครับกับสวัสดีพี่น้องแฟน ครับทางช่องนะครับ ครับเมื่อนี้สวัสดี วัน วันอังคารเนาะครับเนาะสวัสดีวันวันอังคารครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมื้อนี้เซียนนาดีเดินทางมา วังจอกหลอกครับพี่น้อง เอฟ ซี มาตามลาวพัฒนาคือเก่า กับปู่ฤาษีเนาะครับเนาะ ครับนี่คือสถานที่ของ วังจอกหลอกนะครับ หรือว่า ของปู่ฤาษีเพิ่นปฏิบัตินะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบที่แล้วนะครับหวยลาวพัฒนา เข้าตรงๆนะครับสองสองนะครับ เซียนนาดีก็เลยเดินทางมาตามมาอีกนะครับลาวพัฒนา ปู่ฤาษีวังจอกหลอกนะครับผลงานรอบที่แล้วเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ผลงานรอบที่แล้วเดี๋ยวเซียนนาดีสิช่วยพี่น้องเขาเบิ้งไปนำกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับปู่ฤาษีวังจอกหลอกมาอีกแล้วนะครับลาวพัฒนานะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอามาเบิ้งมาชมผลงานรอบที่แล้วกันเนาะ ครับผลงานรอบที่แล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ลาวพัฒนาของปู่นะครับ ครับปู่ให้นะครับเลขเบิ้ลนะครับ สี่ สี่ สอง สอง แปด แปด
เบิ่ง
เจ็ดเจ็ด ครับพี่น้อง เอฟ ซี
เบิ่งแต่ผู้เดียวเด้อ
โอ้ยเขาคักเขาเนี่ย สองสอง เอามาตามต่อให้พี่น้องเขาแล้วนะครับ อันนี้ มาจัดหนักหาหากับหกหก <laughs> เอา รอบนี้ก็ มาตามต่อกันอีกคือเก่าครับพี่น้อง เอฟ ซี มาลุ้นกันต่อนะครับจังค่อยเข้าไปหาปูนกันครับ เอาเดี๋ยวปู
สองวันแหละกินมาม่าพอแต้ม สมอยาก
อาหารญี่ปุ่น
สมอยากเลย
กินง่าย กินง่ายเนาะ
ครับ
ง่าย
โอ้
อ่า
ต้มน้ำร้อนขึ้นกันแล้วล่ะ
มันง่าย ทำบอกเกิดเลย เออเกิดได้แค่นี้ อีกตัวนี้บอกเกิดเลย
อืม
มาปากกาใหญ่มาดิเขียนให้เบิ่งเนี่ย เออ เอาเอาของจริงเลยสิ เจ็ด หนึ่ง ตัวนี้มันมีหก ตัวนี้มีเจ็ด ตัวนี้มีห้า ตัวนี้เดินบ่ออกเลย
ตัวใดปู่
ตัวหกเดินบ่ออก
เดินบ่ออกที่ปู่
อืม
โอ้ลูกหลานบ่เข้าใจเด้อปู่
หมายความว่าจั่งใดน้อบัดนี้
มันเดินบ่ออกเจ็ดหนึ่งเดินออกเจ็ดห้าเดินออก
หกเดินไม่ออกที่ปู่
หกเดินไม่ออก
เดินบ่ออกเนาะภาษาอีสาน
อืม
เอาพี่น้องพี่ตีซอยกันดีคือเขา
เมาแหลมก็ว่าสิบ่ปึกเด้พี่น้องว่าหันเข้าคันอยู่
หกเดือนบ่ออกก็แปลว่าอยู่หกอยู่ตัว
เดี๋ยว
หกอยู่เออหกว่าติง
นั่นบ่
ปริศนาบ่ลึก
ครับ
ครับปู่
ก็ก็ก็เหมือนกับ
ง่ายๆ ครับ
เรื่องแฝดๆไปนั่นแหละ
ครับพี่น้องเอฟซี
ครับเอาพี่น้องที่ฟังปู่บรรยายอีก
เรื่องปูพิบูลก็คู่นั่นก็ไปแหละแต่บัดนี้ว่าหกเนี่ยมันบ่ออกเดินบ่ได้
ครับ ครับ
หกมันบ่ออกเดินบ่ได้มันอยู่ที่ปู่
ก็นี่เขาให้ตีปัญหาหรือ
จัก มัน
นี่ล่ะ
ว่าปริศนา
สิบ่ออกบ่ฮึมันสิบ่ไปซะนี่
ตื้น
อืม
เดินบ่ออกเลยได้
ฟังซอยกันนะพี่น้องเด้อ
ปัญ
แต่หก
ปัญหาบางที่ก็ตีง่ายๆบางที่ก็ ตียาก <laughs> เอาพี่น้องซี่ไปเอาซอยกัน เพื่อผู้ใด
เก่งเนาะ
เก่ง
เออ
หกเดินไม่ออกที่ปู่
อืม
เดินบ่ออกก็อยู่หม้องเก่าหั่นแหล้วหก <laughs> แปลว่ามันต้องอยู่หม้องเก่าบ่ปู่
เอาพอแต้มแล้วเราตีปัญหาง่ายหลายรอบเอาจับเบิ่ง
เมื่อยคุยกันนะผมก็ได้ปึกคือกันนี่นะ
จับเบิ่งจับเบิ่งก่อน
แต่ว่ามันไอ้
จับเบิ่งก่อน บอกกล้าวงกลมเพราะว่าหกมันเดินบ่ออก แต่เราฟังง่ายอยู่เนาะ
อืม ครับปู่ฟังง่ายอยู่แต่ว่าก็
ฟังง่ายบ่
ครับไง
ก็แปลเป็น ยากอยู่ปู่บ่ปองปานใด
ฮะ
ลูกหลานบ่อยากปองปานใดดอกให้ปู่เอาให้ชัดเจนให้ลูกให้หลานโลด คันว่าหกย่างบ่ได้
อืม
บ่มีขาว่าจั่งซี้
บ่ได้เดิน เดินบ่ออกเลยคือมันบ่เคลื่อนไหวบ่ได้เลยมันเป็นอย่างไร
โอ้แสดงว่า คิดคือกันบ่พ่อแต้มบ่แหลม
เออเอา
หกอยู่หม้องเก่าบ่
คือเอา
อืม
หกเดินไม่ออกหกอยู่หม้องเก่าน่ะตำแหน่งเก่าหลักใดล่ะคือมันออก
หลักสิบ
หกอยู่หลักสิบ ผลงาน
หกเดินบ่ออกว่างั้น
เดี๋ยวสิเอาผลหวยลาวให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง หกเดินไม่ออกเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แปลซอยกัน
งวดว่างันก็เอาตัวทั้งหลังเด้อแม่นไว้
พี่น้อง
แม่น
หกสามน่ะมาออกทั้งหน้า ศูนย์หกหกสามศูนย์ยังไงมาออกข้างหน้ามันมาเปลี่ยนเป็นสอง
อยู่ไสล่ะ โอ้ ยไป
หกสาม
หาบ่เห็นผลหวยลาว
วันนี้ข้างหน้ามันวันนี้สองได้สองศูนย์สองได้
อืม
สองศูนย์สองสองหกสามครับพับลงมาเลยนี่เป็นศูนย์เลย
เนาะเอาแต่คักๆได้ปูเรื่อยๆแม่นๆอีกเด้อเดี๋ยวหกห้าหกเจ็ดไม่ใช่บ่
ใกล้เคียงละ
เอาหกเป็นตัววิ่งบ่
ว่าวว่าวว่าวใกล้เคียงมาหน่อยหนึ่งละ
ครับ
อืม
จริงๆเจ็ดหนึ่งนี่คักแต่ได้หัวบังหันหกหนึ่งมั้งเนี่ย
อืม
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่มาแห้งเลย
คิดว่าหกนี่วิ่งหนีไปได้
ครับ
หกนี่วิ่งมีบ่ได้
อืม
หกหกเหรียญนี้บ่ได้
ฟันอีหยังวะเลขผมเนี่ย
เอาจับเลยมาแล้ว
ฮะ
หกเจ็ดหกหนึ่ง
ครับ
หกห้า
หกเป็นตัวยืนบ่
อ่า
บ่ไปใส่เด้
หกไม่ไม่ไปไหน
โอ้ยใส่
เอาหมู่ไปใส่มันแล้ว
เนาะ
กระดาษมาเนี่ย ซี เอ ซี มา
ไอ้มาไหมไปพาไปใส่บ้านซื้ออีก
เอา
แปลว่าหกเป็นตัวตัวยั่งตัวยืนเนาะปูเนาะ
เออตัวยืนแหละ
เอาถือว่าเป็นเลขวิ่งเด้อเด้อพอแต้มเนาะ
แมน
วิ่งหก
แต่ เอฟ ซี บ่มักจับคู่ไว้ก็บอก
รูดหก
เอฟซีหาจับใส่เลยหกกัน
ครับ ครับเพราะว่าปูยืนยันว่าหก
ครับ
อืม
มันบ่ไปไส
ครับ
อืม
หกบ่ย่างไปใส่
บ่ย่างไปไส
อืม
ครับ
ความหมายปริศนาปู
ก็แปลกๆพี่น้องลองตีลองวิเคราะห์กันเบิ่งครับผม
อยู่บักหกบ่ยอมไปไหนเนาะ
เออ ผม
แปลว่ามั่นใจแล้วล่ะปู
บักหกมันยืนปูว่าพี่น้องเอฟ
อืม
ซี ได้ยินเนาะครับเนาะ
แปลว่ามั่นใจตัวยืน
ครับ
มันใจหกนะปู
ก็คือหก
ครับ
อืมวิ่งหกรูดหกรวดพี่น้อง เอฟ ซี
ครับ
ครับ
ลองรวมทั้งหมดที่กี่ตัวน่ะเลข
ถ้า
เลขอยู่นี่มีห้าตัวครับ
สี่ตัว
ฮะ
หมายถึงว่านับเป็นตัวบ่ผมมือนับเป็นคู่ผม
นับเป็นตัวบ่ปู
อืมนับเป็นตัวเหรอ
ห้าตัวครับ
นับเป็นตัวก็มีอยู่
แม่นบ่ถึงห้าบ่
มีมีเจ็ดสองตัวปู
มีมีห้าตัว
ครับมี
เลขทั้งหมดสี่ตัวบ่
สี่ตัว
โอ้
หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวปู
หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวครับ
ครับสี่ตัว
เออ
เจ็ดมีสองตัว
เอาหกไว้งั้นน่ะ
โอ้หกโอ้ยหกสี่
โอ้
อ๋อ
พี่น้อง
อืม
อย่าลืมเด้อกันไว้นำ
เนาะพี่น้องบ้านนี้พอแต้มภาพมาสรุปแล้วบัดนี้เอาตามนี่แหละ
เอาหกไว้จั่งซั่นน่ะติ
เลขทั้งหมดมีสี่ตัว
อืม
เอาหกไว้จั่งซั่น
อืม
กะสิบ่หกสี่นำบ่เหรออ่ะพี่น้องลองพิจารณาเลขหกสี่ไว้นำเด้อครับผมเว้าแหลมกับฟันเจ็ดสี่คือเก่านั่นล่ะแต่ว่านี่ของปูหกสี่ใกล้กันทุกงวด
เออ
หกนะ
ครับผม
อ่าบอกหกกับตัวไหนมันมีหลายตัวกว่าหมู่เบิ่งเอาโลด
ครับ
ครับปู
เออตัวไหนมันมีหลายกว่าหมู่ก็เบิ่งเอา
ครับ ครับ
ครับ
อ่า
ตัวอะไรก็มูไม่พี่น้องครับหกเจ็ดด้วยพี่น้อง
หกเจ็ดละ เจ็ด
ตัวไหนมันหลายก็เอาเนอะ
ครับ เลขพี่น้อง
ครับ
ผู้ใดอยากได้บุญหลายก็เอาบุญหลายอ่าถ้าเอาตัวหกไว้เป็นหลัก ยืนไว้
อันนี้ คือลายมือปู่เด้อผมครับ
เอาเจ็ด ประกบ ตั้งไว้อีก
ครับ
ผู้ใดมีตัวในใจก็ใส่ถูกเลยวันนี้
ครับ
ครับปู่
เอาวันนี้บ่ถูกพรุ่งนี้ถูกเนอะ
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้ครับผม
อ่าถูกถูกเนอะไปลาวกันเนาะไปหาปู่อือลือเนอะ
ครับ ครับผม ครับ
ครับผม
ครับสาธุปู่
ผมปู่ สาธุสุขๆมันๆ
ครับผมครับครับลาพี่ลาน้องไปเลยครับผม สวัสดีครับ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ปู่ให้เป็นปริศนานะครับ ก็จับตัวเลขมานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับโชควาสนานำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แล้วแต่บุญไผบุญมันนะครับปู่ให้มา บางท่าน ก็เบิ่งง่ายๆก็ตีง่ายนะครับ บางท่านก็เบิ่งง่ายๆก็ตียากๆนะครับเอาแล้วแต่โชควาสนาปู่ให้ฟันหกลูดหกครับพี่น้อง เอฟ ซี ถือว่าหกเป็นตัวยืนนะครับ ส่วนเลขเก้านะครับแผงหกเป็นเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ข้างล่างก็คือหกเก้าเก้าหก เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับตัวเลขของปู่นะครับปู่บอกว่าหกยืนอยู่จุดเก้านะครับ
มันก็มีมันก็บุคคล
เอาถือว่ารอบนี้
ก็เป็นตัวนี้
มาชัดเจนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่ง เอาซอยกันนะครับ เอาคำยืนยันจากปู่อีกรอบหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
ปู่ อยู่แท้แน่นอนเนาะปู่เนาะ
อยู่
ครับผม
เพราะบ่อยากก้าวขาเลยเนาะอยู่กับที่เลยเนาะ
อ้าวบัดนี้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา สาธุไปนำกันให้โชค
เราว่าเดินบ่ได้เดินบ่ได้
ครับ
บ่พกเดินบ่ได้
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ขอแตว่าเฮามาแม่นๆตัวเดียวนะครับได้จากปู่ไปแม่นๆ ไปตัวเดียวก็เป็นเงินแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
แต่ว่ารอบนี้จะเล่นง่ายอยู่เพราะมันบ่มีเบิ้ล